ถ้าแม่นยำ เกมทุกอย่างจะกลับตาลปัตร นะครับแต่ถ้าไม่แม่นยำ มันก็จะไม่เหมือนกับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ที่โดนในปีห้าสองและปีห้าสาม นะครับ สิ่งเหล่านี้เรียกว่ายุทธศาสตร์การเมืองการปกครองฮะ บางคนถามว่าผมทำแล้วได้อะไร ไม่ได้อะไร เพื่อประโยชน์ของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน หลักคิดคือทำความดีเพื่อความดีนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihok news นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้นการที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรี นะครับเดินทางเข้ามายังจังหวัดเชียงใหม่การเดินทางมาครั้งนี้ก็ปรากฏว่ามีการส่งเจ้าที่ส่งล่วงหน้าล่วงหน้าเขาเรียกว่าสรพหรือศูนย์รักษาความปลอดภัยแห่งชาติ เข้ามาทำการอารักขาแต่ปรากฏว่ามีผู้หญิงสามนิ้วบุกไปหานายกรัฐมนตรีและชูสามนิ้วถามว่าจะยุบสภาเมื่อไหร่นะเรื่องของเผด็จการนายกก็บอกว่าเดี๋ยวถึงเวลาก็จะบอกเองขณะเดียวกันในขณะที่ไปที่มหาลัยแม่โจ้ก็มีการไปชูป้าย นะโจมตีพลเอกประยุทธ์ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
เดี๋ยวก็ออก
ออกวันไหนคะออกวันไหนคะ
เดี๋ยวก็รอที่เขาเรียกว่ารอรอ
ออกวันไหนดีคะท่านนายก
ต้องรอ รอประกาศ ราชกิจจาก่อน
แต่ระหว่างนี้นายกก็ยังลงพื้นที่ติดต่อกัน
ก็งานมันยังมีอยู่แล้วก็ลงมาสิ
นายกลงพื้นที่สามวันเลยเห็นบอกบนเวทีว่ามีเดินล้มเดินเดินเซเดินอะไรอย่างนี้
อ่ะมันก็ต้องมีบ้างคนแก่นะมั้ง เมื่อกี้บางทีมันเดินเร็วใจมันร้อน
แม้ว่าจะเป็นรัฐบาลรักษาการแม้ว่าจะเป็นรัฐบาลรักษาการนายกก็จะลงพื้นที่ต่อเนื่องใช่ไหมคะ
ก็ต้องลงดิก็ลงปกติอะแต่ที่ช่วงนี้ที่จำเป็นต้องลงเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เป็นรอยต่อระหว่างที่กำลังจะมีการเลือกตั้งเนี่ยผมก็ต้องการมาดูว่าไม่ให้เขา ให้ทุกส่วนงานเขาไม่เขาเรียกอะไร ไม่เกี่ยวว่าง
เมื่อเช้าก็มี
หกสิบกว่าเจ็ดสิบแปดสิบก็มีค่ะท่าน ยังยังไม่แก่เลยค่ะท่านหน้ายังเต่งตึงเลยค่ะ เดี๋ยวหมาเป็นลม พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเป็นลมเดี๋ยวเป็นลม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีงานเยอะมีงานเยอะ
ไม่ไม่ไม่ทราบไม่ทราบ แต่ถ้าถามถ้าถามเมื่อกี้ถามกลับมาว่าความเป็นสุภาพบุรุษเนี่ยโรงเรียนนายร้อยสอนทุกคนให้เป็นสุภาพบุรุษอยู่แล้วนะ
อืม
อ่าอ่ากลับไปดูหนังนะ The Officer and the Gentleman
The Gentleman อ๋อ
นะ อันนั้น ดูกันมาตั้งแต่เป็นนักเรียนเตรียมทหารตั้งแต่นักเรียนนายร้อย
ค่ะ
นะเขาจะสั่งให้ดูว่าการเป็นนักเรียนนายร้อยเนี่ยเป็นนายทหารเนี่ยต้องเป็น gentleman
อืม
นะเพราะทุกคนเนี่ยเป็น gentleman โดยเฉพาะคนที่ออกมาแล้วสามารถดำรงความ มีวินัยการเป็น gentleman ได้ก็จะเจริญเติบโตในกองทัพมาเป็นผู้นำของ
โอเคขอบคุณ
สิ่งที่เราเห็นนะทั้งฝั่งของรัฐบาลทั้งฝั่งของของเพื่อไทยสังเกตไหมฮะ เวลาเพื่อไทยลงหาเสียงเนี่ย จะไม่มีการสกัดกั้นต่อต้านแต่อย่างใด สังเกตไหม ถ้าเปรียบเทียบเหตุการณ์ ตอนนี้ที่พลเอกประยุทธ์ถูกต่อต้านขับไล่ นะโวยวายไปก่อความวุ่นวายดิสเครดิตโดยพยายามทำให้นักข่าวนะเห็น เป็นสำคัญ เหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ก่อนเกิดเหตุการณ์เมษาจลาจลและ เกิดเหตุการณ์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในขณะที่คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรี ถึงขั้นมีการลุมทำร้ายเลขาธิการนายกรัฐมนตรีคณะ นายกรัฐมนตรีและไล่ทำร้ายพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่กระทรวงมหาดไทยใครจำได้มั้ง นะครับ และเหมือนกันเลยขณะที่เสื้อแดงลงไปเนี่ยจะไม่มีใครขัดขวาง แต่เมื่อไรก็ตามฝ่ายตรงข้ามลงไป ก็จะใช้กำลัง ใช้คนไปทำการก่อกวนต่อต้าน เล่นงาน ดิสเครดิต ให้เป็นข่าวนะครับเพื่อที่จะดึงคะแนนนิยมลงมาเรื่อยๆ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  บังเอิญฟลุกนะฮะผมเรียนไว้ล่วงหน้าก่อนจะเกิดเหตุการณ์นี้แล้ว นะครับและ ยืนยันย้ำว่าใช้หลักนักเลงนำการทหาร นะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ยังใช้หลักนักเลงทำการทหารก่อนที่จะลงพื้นที่อย่างไม่สมบูรณ์ยังใช้สรพคือศูนย์รักษาความปลอดภัยแห่งชาติเป็นสำคัญร่วมกับตำรวจท้องที่ ในการแก้ปัญหา ก็ใช้ได้ในระดับหนึ่ง แต่หลังจากที่ มีการยุบสภามีคนตั้งคำถามเหมือนกันนะ ดร.อานนท์ก็ตั้งคำถามว่ายุบสภานายกจะ อ้างเหตุผลอะไรในการยุบสภาไม่มีเหตุผลอะไรจะยุบสภาผมก็อยากเห็นเหมือนกันว่าจะอ้างเหตุผลอะไร คือในรัฐธรรมนูญเนี่ย ไม่ระบุนะ จะอ้างเหตุผลกอไก่หอนกฮูกคอละคังงองูงอหอนกฮูกอะไรนะแต่น่ะ ได้หมด เพียงแต่รัฐธรรมนูญเขียนว่าเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรี ในการยุบสภาเท่านั้น ไม่ได้บอกว่าคุณต้องอ้างอย่างนั้นนะคุณต้องอ้างอย่างนี้นะคุณต้องอ้างอย่างนี้แล้วถึงจะยุบสภาได้ไม่มีนะเรียนให้ทราบ ทำไมรู้ได้ไงอ๋อบังเอิญรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไข ไม่ใช่ฉบับแก้ไขฉบับแก้ไข หลังจากที่มีการลงมติมาแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบแปดมาตราผมบังเอิญได้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องและเขียนด้วย ก็เลยรู้ว่า ไม่ต้องไปอ้างเหตุผลเรื่องนั้นนะว่าไม่ได้เลย นะครับนั่นคือสิ่งและปัจจัยสำคัญที่เกิดขึ้นแต่ประเด็นที่น่าสนใจ นะจัดคนมาโวยวายจัดคนมาก่อความวุ่นวายสังเกตให้ดี นะเสื้อแดงไม่โดนพลเอกประยุทธ์โดนเต็มเต็มเน่มเน่ม เม้มเม้มเน้นเน้น นะฮะเต็มคาราเบลอะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะฮะ ไล่ดิสเครดิตไปเรื่อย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  มีเป้าหมายสำคัญ ให้ฝ่ายตัวเองยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นเรื่อยๆนี่มันคือกลยุทธ์ทางการเมือง เอาละมันคือกลยุทธ์ทางการเมืองแล้วจะแก้ยังไงล่ะ นะฮะผมอธิบายสิ่งเหล่านี้เคยเกิดมาขึ้นมาก่อนนะเป็นกลยุทธ์ที่ใช้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะฮะในช่วงเมษาจลาจลและปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ เผากรุงเทพมหานครตอนนั้นผู้บัญชาการทหารบกก็พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา นะพลเอกอนุพงษ์คงจำได้นะยุทธการนเรศวรในปีห้าสองนะเข้าสู่ยุทธการอ่างทองคำ นะ ในปีห้าสอง ปีห้าสาม นะ ยุทธการ สึนามิยุทธการกดหัวป่า นะ แล้วก็ สองยุทธการนี้ก็สามารถที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลง ได้ นะครับ ยุทธการเหล่านี้เป็นการยกระดับใช้หลักทฤษฎีเลดการ์ดของฝ่ายตรงข้ามใช้หลักทฤษฎีเลดการ์ด ในการต่อสู้ในการใช้ความรุนแรง นะครับ แล้วก็เข้าสู่สงครามกลางเมืองและการก่อการร้ายสังเกตไหมฮะถ้าเราจับหลักได้นั่นหมายความว่า เคสกรณีที่เกิดขึ้นกับพลเอกประยุทธ์รอบนี้ ใช้หลักกลยุทธ์เดียวกันเหมือนกันคนสั่งการคนเดียวกันบัญชาการเหตุการณ์จากต่างประเทศเหมือนเดิม เป๊ะทุกประการ นะครับและเขาทำควบคู่อะไรนะดิสเครดิตโดยใช้คนไปยกนิ้วสามนิ้วบางคนเข้าใจว่าไอ้พวกนี้เป็นพวกเสื้อส้มไม่ใช่พวกเสื้อแดง สั่งการมาจากดูไบ เนี่ยเพราะใช้ฐานกลยุทธ์แบบเดิมวิธีเดิม คนกลุ่มเดิมที่เคยไปช่วย กับ ฝั่งเสื้อส้มเพราะเสื้อส้มเสื้อแดงมันสีเดียวกันพวกเดียวกันที่ผมเคยเรียนมาโดยตลอดสังเกตดิไอ้พวกเนี้ยเคยร่วมเสื้อแดงมาก่อนทุกคนเนี่ยที่ราชบุรีก็เหมือนกัน นะเป็นคนกลุ่มเดิมฐานคะแนนของผู้สมัครเหมือนเดิม นี่คือสิ่งที่เราควรจะรู้และปรากฏว่าพอมีการไปร้องเรียนไปร้องกองป่งกองปราบจะเอาผิดเจ้าที่ไปไปมา คนที่พาไปคนที่ประสานงานคนที่ติดต่อกลับกลายเป็นคนของนักการเมืองและพรรคการเมือง เขาทำควบคู่กันนะ เขาทำควบคู่ควบคู่กันคืออะไรอ๋อเขาดันเกมชูวิทย์ผมบอกเลยอย่าเอาชูวิทย์มาเล่น ตั้งแต่เรื่องทุนสีเทาแล้วเนี่ยเขาลากชูวิทย์ไปเล่นละ เล่นงานสองคนฮะ พลเอกประยุทธ์ และเล่นงานภูมิใจไทย ซึ่งเป็นอะไร แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับเอาละนี่คือหลักของเขาทีนี้เกมพลเอกประยุทธ์ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองควรจะทำอย่างไร ตอนนี้เรายืนอยู่บนหลัก นักเลงนำการทหารบางคนบอกว่าเอ้ยไปใช้ทำไมทำไมเอาเอานักเลงมานำทหารได้ไง มันเป็นยุทธศาสตร์ทางการเมืองที่ไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ เหมือนขุนน้ำนางนอน เหมือนยุทธการไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยทำให้คนไทยผ่านโควิด สิบเก้า มาได้ ยุทธการนักเลงนำการทหารไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ทำให้ ฝั่งตรงข้าม ก็คิดไม่ออกเหมือนกัน ว่ามันคือหลักกลยุทธ์อะไรวะนักเลงนำการทหาร แล้วมันจะมีส่วนสำคัญอะไรยังไงนี่คือความลึกซึ้งของมัน เอาละกระบวนการตอนนี้ ปูฐานพีระมิดแล้วนะปูฐานพีระมิดประกอบไปด้วยองค์การบริหารส่วนตำบล นะกำนันผู้ใหญ่บ้านมาละสนับสนุนไปเรียบร้อยเหลือองค์การบริหารส่วนจังหวัดและเทศบาล ซึ่งแน่นอนฮะต้องเป็นภารกิจของ ชัดเตาปูนที่ พลเอกประยุทธ์จะต้องมอบภารกิจไปให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จ นะครับ เรื่อง ความพอดี นะสมประโยชน์ เหมือนกับเทศบาลขออภัยฮะเหมือนกับองค์การบริหารส่วนตำบล เหมือนกับกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลอันนี้ ทำมาถูกแล้วเป็นฐานพีระมิดเพราะเป็นจุดอ่อนของการรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อย สี่สิบเก้า และมีการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ตอนนั้นมีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เป็นนายกรัฐมนตรีนะมีพลเอกสนธิบุญยุรกดินเป็นหัวหน้าคณะรัฐประหาร นะนี่คือความผิดพลาดที่ผ่านมา พอมันเป็นความผิดพลาดที่ผ่านมา สิ่งที่น่าสนใจ ก็คือถ้าใช้หลักนักเลงนำการทหาร เอาคนเหล่านี้เข้ามาแล้ว นะให้สมประโยชน์แล้วแต่ต้องอย่าลืมการละลายพฤติกรรมละลายพฤติกรรมด้วยการจัดดนตรีกวีศิลปะและกีฬา นะแม่บ้านอสมจัดกิจกรรมขึ้นมาและมารวมในกรุงเทพมหานครสามวันเจ็ดวันสุดท้ายก่อนการเลือกตั้ง นะและมีนายกรัฐมนตรีไปเปิดพิธีให้มันยิ่งใหญ่ นะครับในล็อตสุดท้าย ตอนนั้นจะเป็นตัวสำคัญเกมสำคัญจุดเปลี่ยนสำคัญ นะหว่านพืชไปแล้วก็หวังผล นะสนับสนุนการเดินทางเข้าไปจัดกิจกรรมเข้ามา แสดงพลังรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศ แมตช์สุดท้าย บางคนถามว่าใช้งบประมาณอะไรงบประมาณของกระทรวงมหาดไทยไง นะเป็นผู้ดำเนินการ แล้วจะเอาทุนมาจากไหน นะครับที่ผ่านมาเนี่ย หวยสองตัวสามตัวเนี่ยหวยออนไลน์เนี่ย ทำไปแล้วถูกต้องแล้ว นะอย่างที่ผมเรียนเนี่ยเพื่อนำรายได้เข้าประเทศ ไอ้หวยใต้ดินเนี่ยต้องเดือดร้อน นะฮะคราวนี้ก็นำรายได้เข้าประเทศอย่างเต็มรูปแบบผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าเป๋าตังอย่างที่ผมเคยแนะนำมาเรียนไปตอนนี้ก็ใช้ได้ดี ประสบความสำเร็จเกินความคาดหมาย นะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นเราเอาคำมาโดยตลอดไง เราต้อง income ตอนนี้เรามี income จากหวยแล้ว สิ่งที่จะเป็น income และเป็นระยะสั้นระยะยาวในอนาคตและจะเกิดการเปลี่ยนแปลงประเทศอย่างสมบูรณ์และมีรายได้เข้าประเทศหลายแสนล้านเนี่ย นั่นคือคาสิโนฮะ แบ่งภูมิภาคตั้งเหนือใต้ออกตกกลางกรุงเทพมหานครจะตั้งสองที่หนึ่งที่ก็แล้วแต่ จะสร้างรายได้ให้กับประเทศฮะคาสิโนกับหวย นะเอาสิ่งผิดกฎหมายมาถูกกฎหมายซะหวยไม่ได้หมายความว่าบ่อนเล็กๆนะไม่ใช่นะฮะไอ้ไปคาสิโนไม่ใช่หมายว่าบ่อนเล็กๆนะหมายความว่าคาสิโนอ่ะคาสิโนไม่ใช่บ่อนเล็กๆไม่ใช่ นะฮะทำให้มันเป็นโซนนิ่ง เชียงใหม่ภูเก็ต หาดใหญ่ นะกรุงเทพมหานครเป็นต้นนะอย่างภูมิภาคไปขอนกงขอนแก่นอะไรนี่ให้มันเกิดความเจริญเกิดขึ้น การสร้างงานเกิดขึ้น นะฮะ รอบๆประเทศไทยพม่าลาวเขมรน่ะคาสิโนเต็มไปหมดเลย คราวนี้ย้ายมาอยู่ประเทศไทยแต่ก็มีหลักเกณฑ์เหมือนในสิงคโปร์เหมือนในมาเลเซียเหมือนในสหรัฐอเมริกา เหมือนในหลายๆประเทศอะที่เขามีหลักเกณฑ์ก็ทำแบบนั้นสร้างรายได้ให้กับประเทศถามว่าเอาเงินมาทำอะไรเอาเงินมาจากไหนนี่เงินมาจ่ายเงินเดือนกำนันผู้ใหญ่บ้านนี่ไง มาสนับสนุนนักเรียนให้เรียนฟรีนี่ไง นะฮะจะเรียนป.ตรีป.โทป.เอกว่าไปนี่ไง เห็นไหมฮะ สามารถเอามาใช้ได้และที่สำคัญก็คือเอาไปจ่ายหนี้โควิด สิบเก้า ที่ไปกู้ยืมมาแล้วก็มาเยียวยาประชาชน และที่สำคัญก่อนการเลือกตั้งก่อนที่จะมีการยุบสภาผู้แทนราษฎร นะครับ ก็มีการเสนอนะบอกว่าจะยุบวันที่ยี่สิบใช่ไหมโน่นนี่นั่นแต่ผมก็ยังคงเสนอวันที่ยี่สิบสองนะจะยุบยี่สิบก็แล้วแต่นะแต่ผมเสนอยี่สิบสอง นะครับแต่ก่อนจะยุบเนี่ย สิ่งที่ต้องทำในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง นะครับ คือต้องทำ พระราชกำหนดล้างมลทิน บางคนถามไม่ล้างทำไมต้องทำด้วยที่ผ่านมาก็ นิรโทษกรรมเรื่องของอาวุธปืน นะใครที่มีปืนเทียนเถื่อนนะตอนนี้ก็มาขึ้นทะเบียนได้ นะครับทำพรบล้างมลทินซะ นะเพื่อให้ นักเลงสามารถที่จะเดินเกมไปต่อได้นะครับและจะเป็นกำลังสำคัญในอนาคต นะครับสิ่งเหล่านี้เรียกว่ายุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองนะครับที่ไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ของไทย นะครับถ้าแม่นยำในยุทธศาสตร์ นะครับ นายกรัฐมนตรีก็จะเป็นคนเดิม นะครับแต่ถ้าไม่แม่นยำในยุทธศาสตร์เราก็จะเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ตามดวงเมืองต้องพูดกันตรงๆเลยไม่อ้อมค้อม เศรษฐกิจประเทศไทยจะตกต่ำตามดวงเมือง สองจะเกิดความวุ่นวายสามจะเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีเหมือนกับอะไร เหมือนกับ สหรัฐอเมริกา เหมือนกับ รัสเซีย เหมือนกับฝรั่งเศสเหมือนกับอังกฤษ เพราะดวงไทยมันผูกกับดวงโลก นะครับ แต่วันนี้ การวางยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองของไทยที่กลับตาลปัตร โดยวางหลักยุทธการไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยเตรียมการไว้อย่างน้อยสามปี ป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูเก็บเกี่ยวพัฒนาเศรษฐกิจปฏิรูปประเทศ วางระยะสั้นกลางยาว แล้วประเทศไทยจะเฟื่องฟูในขณะที่ประเทศอื่นจะตกต่ำเพราะรู้อยู่แล้วว่าช่วงนี้ มันจะเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ พอตกต่ำปุ๊บมันแก้ปัญหาไม่ได้ มันก็ต้องทำทำก่อสงครามขึ้นอีกก่อความวุ่นวายขึ้นมาอีกจึงไม่ต้องแปลกใจธนาคารมันกำลังล้มแต่ประเทศไทยกลับเฟื่องฟูเพราะเราทำภาพลักษณ์ไว้ดีหรือ rebranding ไว้ดี ประเทศไทยคนจึงแห่เข้ามายังประเทศไทย นะครับ นั่นหมายความว่าหมอดูหมอเดาสารพัดเนี่ย นะครับออกมาวิเคราะห์ทำนายทายทักตามสถิติแต่ประเทศไทยกลับอยู่ตรงข้ามนะตอนนี้หมอดูบอกว่าเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีแน่นอนนายกรัฐมนตรีจะเป็นคนขาวนายกรัฐมนตรีจะเป็นผู้หญิงบ้างจะเป็นนู่นนี่นะเยอะไหม แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงโหราศาสตร์เป็นหนึ่งในศาสตร์เท่านั้น ถ้าแม่นยำในยุทธศาสตร์ มุ่งมุ่งมุ่ง แม่นยำอยู่ในซองนะครับเหมือนพลเอกเกษมนภาสวัสดิ์ นะครับ ซึ่งท่านเคยเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนายร้อยนะท่านเป็นอาจารย์ของพลเอกประยุทธ์นะแล้วก็สองปีมาแล้วที่พลเอกประยุทธ์ก็จะไปก้มกราบท่าน นะแสดงความกตัญญูกตเวทีเนื่องจากเป็นอาจารย์ และเป็นผู้อยู่เบื้องหลังสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์ได้เป็นนายกรัฐมนตรีจนถึงปัจจุบัน เคยพูดกับผมนะหลายครั้งบอกว่า อะไรก็แล้วแต่ถ้ามันทำและมันอยู่ในช่องของมันท่านก็บอกว่ามันก็เข้าซองพอดี นะครับถ้าเราแม่นยำในยุทธศาสตร์ซึ่งตอนหลังพลเอกเกษมนภาสวัสดิ์ท่านก็ไปเป็นทสของพลเอกเปรมตั้งแต่เริ่มเป็นทหารจนกระทั่งพลเอกเปรมเสียชีวิตเนี่ยเป็นคนที่สนิทพลเอกเปรมมากที่สุดเนี่ย นะฮะไม่ใช่นายทหารประจำ ตำแหน่งนะนี่ก็เป็นทศทหารคนสนิทเลยล่ะนะฮะไม่ใช่ ประธานสำนักงานองคมนตรีไม่ใช่นะฮะไม่ใช่หัวหน้าสำนักงานอันนี้เป็นทหารคนสนิทของพลเอกเปรม นะฮะ ถ้าแม่นยำ เกมทุกอย่างจะกลับตาลปัตร นะครับแต่ถ้าไม่แม่นยำ มันก็จะไม่เหมือนกับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ที่โดนในปีห้าสองและปีห้าสาม นะครับ สิ่งเหล่านี้เรียกว่ายุทธศาสตร์การเมืองการปกครองฮะ บางคนถามว่าผมทำแล้วได้อะไร ไม่ได้อะไร เพื่อประโยชน์ของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน หลักคิดคือทำความดีเพื่อความดีนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
สำนักข่าว vihok news จัดการสัมมนาหลักสูตรยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูง Afternoon Talk ที่ Duo คูซิน่าเมืองทองธานีและทางซูมในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา มีพลเอกกิติรัตนฉายาอดีตที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการเปิด พิเศษ วันนี้มีคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรี มาเป็นวิทยากรรับเชิญมีดอกเตอร์เทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาผู้เชี่ยวชาญยุทธศาสตร์การเมืองการปกครอง มาไขปัญหาทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคม มีพลเอกกิติศักดิ์รัฐประเสริฐ อดีตผู้ช่วยหัวหน้าฝ่ายเสนาธิการประจำ รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม จองโต๊ะได้แล้ววันนี้ ลงทะเบียนเพื่อร่วมสัมมนาและสนับสนุนสถานีที่นั่งละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท รับเพียง ห้าสิบ ท่านเท่านั้น รู้ลึกรู้จริงเศรษฐกิจสังคมการเมือง
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
วชิราลงกรณ์องอาจงาชาญสมรเกียรติไจรเรื่องลือไกล พันธกิจ อันยิ่งยงที่มั่นคงเพื่อพ้องไทย ปณิธานอันเกริกไกรเป็นหลักชัยของประชา ประนมกรสดุดีของเกษีเถิดวันทองพระเกียรติของวัฒนาคู่ฟ้าดิน มุกุฎสยามราชภาวชิราลงกรณ์ องอาจงานชาติสมรเกียรติขจรเรื่องลือไกล พันธกิจอันยิ่งยงที่มั่นคงเพื่อพ้องไทย ปณิธานอันเกริกไกรเป็นหลักชัยของประชา ประนมกรสดุดีของเกษีเถิดวันทองพระเกียรติของวัฒนาคู่ฟ้าดิน น้อมประนมถวายชัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์ ทรงเจริญชนคู่ฟ้า